สวัสดีครับ วันนี้วันที่ สิบสอง เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จะ พามาไหว้พระที่วัดเจดีย์หลวง จังหวัดเชียงใหม่ครับ สำหรับจุดแรกที่จะพาไปชมคือศาลหลักเมืองเชียงใหม่ครับ หรือที่คนเมืองเรียก หอ อินทคีนครับ สำหรับอุโบสถไม่สามารถเข้าไหว้ครับ ตอนนี้กำลังบูรณะอยู่ครับ นี่คือพระธาตุเจดีย์หลวงครับ จุดบริเวณนี้คือที่ปักตุง สิบสอง ราศี ที่ก่อเจดีย์ทรายและจุดสรงน้ำพระครับ สำหรับพระเจดีย์โดยรอบๆจะมีบันไดนาคห้าเศียรสององค์ เป็นทางขึ้นสี่ทิศเลยครับ รอบๆพระเจดีย์ก็จะมีพระวิหารต่างๆ รายรอบอยู่ทั้งสี่ทิศครับ
กิ่งใหญ่ขนาดนั้นแล้วตัดแล้วให้มันร่วงลง ไม่ให้ข้างล่างเสียหาย โอ้โหดูสิลูกต้นแต่ละต้นหนึ่ง สองสาม
มูลนิธิพึ่งของหลวงตามหาบัวครับ สำหรับจุดสุดท้ายก็คือจุด ไหว้สักการะ พระเจดีย์ครับ ถ้าท่านมีโอกาสมาเที่ยวเชียงใหม่ อย่าลืม มา ไหว้พระที่วัด เจดีย์หลวงนะครับ สวัสดีครับ